สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูจอยในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับสถานการณ์การบวกนะคะในสถานการณ์การบวกเราดูได้ยังไงว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสถานการณ์การบวกนะคะเราต้องมาดูยังไงเราไปเรียนรู้กันก่อนนะคะครูจอยมีน้ำส้มแล้วก็น้ำองุ่นสถานการณ์ที่ครูจอยกำหนดให้นะคะเตยซื้อน้ำส้ม6ขวด และน้ำองุ่น8ขวดเตยซื้อน้ำผลไม้ทั้งหมดกี่ขวด นะคะเรามาดูกันก่อนสถานการณ์ที่ครูจอยกำหนดให้ก็คือเตยจะไปซื้อน้ำส้ม6ขวดและซื้อน้ำองุ่น8ขวด นะคะคำถามที่บ่งบอกว่าเราจะใช้วิธีการไหน เป็นสถานการณ์การบวกหรือการลบนะคะเรามาดูสิ่งที่โจทย์เขาถามก็คือซื้อน้ำผลไม้กี่ขวด แสดงว่ายังไงคะซื้อน้ำผลไม้กี่ขวดก็คือ เราต้องรู้ว่าเตยซื้อน้ำผลไม้น้ำส้มกี่ขวดน้ำองุ่นกี่ขวดแล้วเอาทั้งสองอย่างมาทำไมกันคะมารวมกันใช่ไหมคะเราถึงจะรู้ว่าสถานการณ์ตัวนี้ที่กำหนดให้เป็นการบวกหรือการลบแล้วเด็กๆบอกครูจอยได้ไหมคะว่าสถานการณ์ที่กำหนดให้นี้เป็นการบวกหรือการลบ นะคะเรามาดูกันนะเตยซื้อน้ำส้ม6ขวดน้ำองุ่น8ขวดเอามารวมกันเราถึงจะรู้ว่าเตยซื้อน้ำผลไม้ทั้งหมดกี่ขวดเป็นสถานการณ์การบวกหรือลบคะ การบวกเพราะว่าเรานำน้ำส้มและน้ำองุ่นมารวมกันเราถึงจะรู้ว่าเตยซื้อน้ำผลไม้ทั้งหมดกี่ขวดนะคะแล้วถ้าเราหาคำตอบได้ยังไงคะเราก็เอาจำนวนน้ำส้มไปบวกกับจำนวนน้ำองุ่นก็คือ6บวก8ได้เท่ากับ14นะคะไปดูสถานการณ์ต่อไปนะคะครูจะมีแก้วน้ำแล้วก็สบู่นะคะครูจะกำหนดให้แก้วน้ำราคา12บาทสบู่ราคา8บาท ครูจะกำหนดสถานการณ์มาให้ก็คือฟางซื้อแก้วน้ำ1ใบ ซื้อสบู่1ก้อน นะคะฟางซื้อแก้วน้ำ1ใบและสบู่1ก้อน ต้องจ่ายเงินกี่บาท นะคะตรงเนี้ยเราต้องรู้ก่อนว่าฟางซื้ออะไรบ้างซื้อแก้วน้ำและสบู่ต้องจ่ายเงินกี่บาทเราต้องเอาจำนวนราคาของแก้วน้ำและสบู่มารวมกันก็คือการเอามาทำอะไรกันคะ เอามาบวกกันนะคะทีนี้เรามาดูก่อนว่า สถานการณ์ตรงนี้เรารู้ว่าเป็นสถานการณ์การบวกละเรามาดูก่อนว่า อะไรบวกอะไร คะเราต้องนำจำนวนราคาของแก้วน้ำมาบวกกับจำนวนราคาของสบู่ก็คือ12บวก8นะคะ12บวก8ได้เท่ากับ20นะคะ เราไปดูอีกสถานการณ์หนึ่งนะคะครูจะให้สถานการณ์มาว่าตั้งไปซื้อชมพู่มาทั้งหมด15ผล นะคะตั้งซื้อชมพู่มาทั้งหมด15ผลแบ่งใส่ถุง2ถุง นะคะใบแรกใส่ไปที่8ผล แล้วถุงที่ 2 จะมีชมพู่กี่ผลนะคะ เรามาดูนะ ซื้อชมพู่มาทั้งหมด 15 ผล แบ่งใส่ถุงแรก 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ผลนะคะ ในการแบ่งชมพู่ที่เรามีทั้งหมดมันเป็นยังไงคะ มันลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆบอกได้หรือยังคะว่าเป็นสถานการณ์การบวกหรือการลบ การลดลงก็คือการที่สิ่งของที่เรามีมันลดลง ลดลงก็คือใช้การลบใช่ไหมคะ หาค่าโดยการลบนะคะ จากนั้นเรามาดูกันก่อนว่าอะไรลบอะไรนะคะ ก็คือจำนวนทั้งหมดลบด้วยจำนวนที่เราแบ่งใส่ถุงใช่ไหมคะ ชมพู่ทั้งหมด 15 ลบออกจากที่เราแบ่งใส่ถุงไปที่ 1 ก็คือ 8 ผลนะคะ ก็จะได้เป็น 15 ลบ 8 นะคะ ได้เท่ากับ 7 นะคะ 15 ลบ 8 ได้เท่ากับ 7 นะคะเราไปดูนะคะครูจอยมีสถานการณ์มาให้ก็คือแก้วตามีของเล่น 8 ชิ้น ขุนมีของเล่น 14 ชิ้นนะคะ แก้วตามีของเล่น 8 ชิ้น ขุนมีของเล่น 14 ชิ้นครูจอยจะใช้คำถามว่ายังไงถึงจะเป็นสถานการณ์การบวกเลยครูจอยใช้คำถามว่าแก้วตาและขุนมีของเล่นรวมกันกี่ชิ้นนะคะ แก้วตามีของเล่น 8 ชิ้น ขุนมีของเล่น 14 ชิ้น แก้วตาและขุนมีของเล่นรวมกันนะคะ การร่วมก็คือการเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นการบวกนะคะ แล้วเราหาคำตอบได้ยังไง ก็คือเอา 8 มาบวกกับ 14 ก็คือเอาจำนวนของเล่นของแก้วตามาบวกกับของเล่นของขุนนะคะ 8 บวก 14 ได้เท่ากับ 22 นะคะ ดังนั้นนะคะ แก้วตาและขุนมีของเล่นทั้งหมด 22 ชิ้นนะคะไปดูสถานการณ์ที่ครูจะกำหนดให้อีกนะคะ เมื่อกี้แก้วตาและขุนมีของเล่นทั้งหมด 22 ชิ้นใช่ไหมคะพวกเราก็คือแก้วตาและขุนมีของเล่น 22 ชิ้นแล้ว ต้นกล้าเอาของเล่นมาเพิ่มอีก 5 ชิ้นนะคะ ถ้าครูจอยจะสร้างคำถามเพื่อให้เป็นสถานการณ์การบวกครูจอยจะสร้างคำถามได้ว่ายังไงคะ จากตรงนี้ สร้างคำถามได้ว่ารวมมีของเล่นทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ จากเดิมก็คือแก้วตาและขุนพวกเรามีของเล่น 22 ชิ้น ต้นกล้าเอามาเพิ่มอีก 5 ชิ้นครูจอยสร้างคำถามเพื่อให้เป็นสถานการณ์การบวกก็คือรวมเด็กๆทั้ง 3 คนเนี่ยมีของเล่นทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ เราหาคำตอบได้โดยนำของเล่นของพวกเราก็คือขุนและแก้วตาคือ 22 บวกกับที่ต้นกล้าเอามาเพิ่มอีก 5 ก็จะเป็นทั้งหมด 27 ชิ้น ดังนั้นเด็กๆมีของเล่นทั้งหมด 27 ชิ้นนะคะจากรูปภาพเด็กๆสร้างสถานการณ์ได้ว่ายังไงเอ่ยนะคะ จากสถานการณ์ที่ครูจะกำหนดให้นะ เราจะสร้างคำถามเพื่อให้รู้ว่าเป็นการบวกได้ยังไง จากสถานการณ์ที่กำหนดให้นะคะ ใบบัวมีของเล่น 20 ชิ้น ครูมีของเล่นมากกว่าใบบัว 4 ชิ้น ใบบัวมีของเล่น 20 ชิ้น ครูมีของเล่นมากกว่าใบบัว 4 ชิ้น นะคะเราจะสร้างคำถามได้ว่าจากสถานการณ์ตรงนี้ได้ว่ายังไงคะถึงเป็นการบวก สร้างได้ว่าดังนั้นครูมีของเล่นกี่ชิ้น นะคะ ดังนั้นครูมีของเล่นกี่ชิ้นเราต้องทำยังไงในการหาคำตอบคะเราก็เอาจำนวนของเล่นของใบบัวที่มีรวมกับจำนวนของครูที่เราทราบแล้วว่าครูมีมากกว่าเท่าไหร่เอามารวมกันก็จะได้เป็นของเล่นของครูทั้งหมดนะคะก็จะได้เป็น20บวก4ได้คำตอบเท่ากับ24ดังนั้นนะคะครูมีของเล่นกี่ชิ้นคะ24ชิ้น นะคะ จะมีสถานการณ์อีกนะคะขุนมีหุ่นทหารเรือมากกว่าต้นกล้า5ตัว นะคะขุนมีหุ่นทหารเรือมากกว่าต้นกล้า5ตัว ต้นกล้ามีหุ่นทหารเรือ10ตัวครูจอยจะสร้างคำถามจากตรงนี้ว่ายังไงคะถึงจะได้คำตอบเป็นสถานการณ์ของการบวก ครูจอยสร้างคำถามว่าขุนมีหุ่นทหารเรือกี่ตัว นะคะเราหาคำตอบได้โดยเอา จำนวนหุ่นทหารเรือของต้นกล้าทั้งหมด รวมกับจำนวนที่เราทราบว่าขุนมีมากกว่าต้นกล้าไปเท่าไหร่เราก็จะทราบจำนวนเอามารวมกันเราก็จะทราบจำนวนของขุนว่าขุนมีหุ่นทหารเรือเท่าไหร่นะคะก็จะได้เป็น10บวก5ได้เท่ากับ15ดังนั้นขุนมีหุ่นทหารเรือทั้งหมด15ตัว นะคะมาดูอีกสถานการณ์หนึ่งนะคะคุณแม่ตอนนี้ก็จะไม่มีรูปภาพให้เด็กๆดูแล้วนะให้เด็กๆลองฝึกคิดเองนะคะคุณแม่ซื้อชมพู่สีแดง และชมพู่สีเขียว จำนวนกี่ผลไม่รู้ละ นะคะตัวเลขตรงนี้ เด็กๆลองฝึกกำหนดตัวเลขเองนะคะเดี๋ยวครูจอยก็จะลองฝึก กำหนดตัวเลขเองเหมือนกันตรงนี้นะคะเรากำหนดตัวเลขเองได้นะคะหรือถ้าเด็กๆกำหนดเองไม่ได้ให้ผู้ปกครองช่วยกำหนดได้นะคะ ครูจะกำหนดให้คุณแม่ซื้อชมพู่สีแดง15ผล ซื้อชมพู่สีเขียว5ผล นะคะคำถามที่จะให้ทราบว่าเป็นสถานการณ์การบวกถามได้ว่าคุณแม่ซื้อชมพู่ทั้งหมด กี่ผล เราหาคำตอบได้โดยเอาจำนวนชมพู่สีแดงมารวมกับชมพู่สีเขียวก็คือ15รวมกับ5นะคะได้คำตอบเท่ากับคุณแม่ซื้อชมพู่มาทั้งหมด20ผลนะคะ ต่อไปพี่เก็บไข่ได้กี่ฟองน้องเก็บไข่ได้กี่ฟองนะครูจอยกำหนดให้เป็น15ฟองเด็กๆอาจกำหนดได้แตกต่างจากครูจอยได้นะคะ ครูจอยให้กำหนดให้พี่เก็บไข่ได้15ฟองน้องเก็บไข่ได้10ฟองนะคะคำถามเพื่อให้เราทราบว่าเป็นสถานการณ์การลบนะคะครูจอยใช้ว่า พี่และน้องเก็บไข่รวมกันได้ กี่ฟองนะคะเราหาคำตอบได้โดยนำจำนวนไข่ของพี่และจำนวนไข่ของน้องมารวมกันก็จะได้คำตอบนะคะ พี่และน้องเก็บไข่ได้ทั้งหมด 25 ฟอง นะคะลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขุนมีเงินกี่บาทนะครูจะยังไม่กำหนดนะคะเราก็บอกว่าต้นกล้ามีเงินมากกว่าขุนกี่บาท ครูจะกำหนดให้ขุนมีเงิน34 บาท ต้นกล้ามีเงินมากกว่าขุน12 บาท ถ้าเราจะสร้างคำถามเพื่อให้สถานการณ์ตัวนี้เป็นสถานการณ์การบวก เราจะสร้างคำถามได้ว่ายังไงดีคะ ได้หลากหลายนะ ตรงนี้ครูจะสร้างคำถามไว้ว่าต้นกล้ามีเงิน นะคะ ต้นกล้าและขุนมีเงินนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด 34 บวก 12 ก็คือขุนมีเงิน 34 บาท แล้วก็เอาจำนวนที่เรารู้ว่าต้นกล้ามีมากกว่าขุน 12 บาทเอามารวมกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้นกล้ามีเงินทั้งหมด 46 บาท เด็กๆจะเห็นได้ว่าในเรื่องราวหรือสถานการณ์ต่างๆ ที่แสดงให้เห็นถึงการนำจำนวนต่างๆ มารวมกันนะคะ เราสามารถเขียนแสดงด้วยประโยคสัญลักษณ์การบวก เราเรียกสถานการณ์นี้ว่าเป็นสถานการณ์การบวกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทบทวนในคลิปหน้านะคะว่าเด็กๆเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์การบวกที่เราเรียนในคลิปนี้หรือเปล่านะคะ แล้วเราค่อยพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ